Physical Distancing หรือการห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 1-2 เมตรดีอย่างไร เนื่องจากโควิด-19 คือโรคที่ติดต่อได้ผ่านทางละอองฝอยของน้ำลายหรือน้ำมูก จากการไอ การจาม ซึ่งละอองพวกนี้สามารถกระเด็นได้ 1-2 เมตร ดังนั้นการที่เรายืนห่างจากคนอื่น 1-2 เมตร หรือประมาณ 1-2 ช่วงแขน จะป้องกันการติดเชื้อได้ และควรสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก หรือเวลาพูดคุย และเวลาหลังจากที่ออกไปข้างนอกมา เมื่อกลับถึงบ้านควรรีบอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า และแยกของใช้ของแต่ละคน และควรล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่อย่างน้อย 20 วินาที เช่น หลังใช้มือสัมผัสหยิบจับสิ่งของ ก่อนและหลังเข้าห้องน้ำ ก่อนและหลังรับประทานอาหาร เวลารับประทานอาหารร่วมกัน ควรมีระยะห่างของที่นั่ง ควรรับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ และล้างจานชาม หลังรับประทานอาหารเสร็จให้เรียบร้อย และแยกของใช้ส่วนตัว การล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่อย่างน้อย 20 วินาที และการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย รวมถึงการอยู่ห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 1-2 เมตร จะช่วยป้องกันการติดต่อหรือแพร่เชื้อของโควิด-19 ได้